อ่ะกราบสวัสดีนะครับผมนะฮะอยู่กับบ้าน กัลยศิลป์อีกแล้วนะครับ วันนี้นะฮะนี่คลิปแบบเร่งด่วนเร่งด่วนนะฮะก็คือนี่ครับเพิ่งมาร้อนๆเลยนะฮะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วย อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ นี่เลทนะฮะเลทรุ่นรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับเลทหลวงพ่อช้างนะฮะวัดจุกเฌอนะฮะจังหวัดฉะเชิงเทราอันนี้เนี่ยเป็นเลทรุ่นแรกและรุ่นเดียวนะฮะนี่ที่หลวงพ่อช้างบอกว่าไม่ทำอีกแล้ว น่าจะทำรุ่นนี้รุ่นแรกและรุ่นเดียวเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้เนื้อเอ่อเลททองคำไหมนะฮะถ้าเลททองคำก็พลิกชีวิตนะฮะตั้งรับกันอยู่สองแสนนะฮะตอนนี้ <laughs> โอเคสาธุขอให้ได้เนื้อเงินก็ยังดี หรือแบบเอ่อเนื้อเงินลงยาเอ่อแบล็คโรเดียมเอ่อลงยาธานอสเอ่อเนื้อเงินลงยาธานอสเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะฮะสาธุขอพลิกชีวิตหน่อยนะฮะพลิกชีวิต ไปโอ้ยตื่นเต้นนะตื่นเต้นตื่นเต้น อันนี้คือเอ่อยกลังไม่ไหวนะครับ ก็คือค่อนข้างแพงมากนะฮะลุ้นหนึ่งก็ต่ำๆตอนนี้ก็คือพันสองนะลุ้นนะไม่ใช่แบบแกะแล้วนะพันสองถึงพันหกนะตอนนี้ แต่ส่วนใหญ่เขาจะเปิดกันประมาณพันห้าพันหกนะถ้าเนื้อเงินยังไม่แตกอุ้ยเอาว่ะสีแบบเงินเงินอยู่นะเฮ้ยสีเงินเงินอยู่มีลงยาขาวด้วยยังไงวะยังไงวะยังไงเฮ้ยนี่นี่โอเคเฮ้ยเฮ้ยอันนี้เหมือนชุบเงินนะอันนี้เหมือนชุบเงินนะโอ้ชุบเงินลงยาขอบธงชาติไม่รู้เหมือนกันว่ารายการดีไม่ดีนะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันรายการดีหรือไม่ดีแต่ว่าสวยนะก็ขนาดสี่บาทนะครับผมนี่หลวงพ่อช้างนะเอ่อสองข้างนี้จะเป็นท้าวเวสนะฮะรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับที่อยู่หน้าวัดของหลวงพ่อช้างนะครับหรืออยู่หน้าวัดเอ่อวัดจุกเฌอนะครับท้าวเวสทั้งสองขนาดสี่บาทนะครับผมเออเลขอะไรเอ่ยหาเลขสินี่เลขโค้ดอยู่นี่ฮะเลขโค้ดอยู่ตรงนี้นี่เลขห้า ศูนย์ สี่หรือแปด แปดหรือสี่ สี่ครับผม ห้าศูนย์สี่ ด้านหลังเป็นยันนะ อันนี้หลวงพ่อช้างเป็นคนออกแบบเองเลยนะ เลทนี่ เอ่อ ถ้าพบว่ามีปัญหานี่ก็คือแจ้งได้นะครับผม อันนี้มีปัญหาไหม อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวค่อยมาดูรายละเอียดอีกทีนะ อ่ะ หนึ่งเส้นไปก่อน โอเค มาถึงชุบเงินนะ อยากได้เนื้อเงินเลย ไม่อยากได้ชุบนะ <laughs> มาดูสิ นี่คือลุ้นแบบ เขาเรียกว่าอะไร ลังใหม่ที่ เอ่อ เจ้าของเดิมเขายังไม่แกะเลยนะ ก็คือขายร้อยลุ้นแกะลังคะลัง แล้วก็ไปลุ้นเขาเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยได้ลุ้นเนื้อเงินแน่นอน ลุ้น เอ่อ พวกหน้าทองคำ เออ เดี๋ยวเขามีเหรียญด้วยนะ เผื่อมีเหรียญ ไม่มีเนาะ โอเค เห็นเขาบอกว่ามีเหรียญเสือหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ เอามา ลุ้นต่อ หึ อะไร สีอะไรมา อันนี้สีอะไร หุย มันจะดำๆนะ แบล็คโรเดียมไหมเนี่ย เฮ้ย หรือว่ายังไง แบล็คโรเดียมไหม เออ อย่างงี้ ดูว่าท้าวเวสลงยาไหม ถ้าท้าวเวสลงยาก็แพงหน่อย ไม่ลงยาครับ โอ้โห อโลน อโลน อโลนเลย ชุบ แบล็กรูเทเนียมนะฮะ ไม่ใช่แบล็กโรเดียมนะ แบล็กรูเทเนียมครับผม โอ้โห สวยงาม ดำเงา นี่ ชุบแบล็กรูเทเนียม ก็อย่างที่บอกนะพี่ ลุ้นลังใหม่ๆก็พันหกครับ ได้ลุ้นเนื้อเงินด้วย อันนี้เลขสองศูนย์ห้าครับ นี่ อ่ะ เส้นนี้ไม่น่าจะแพงนะฮะ ก็ใครอยากได้นะผมนะ ทักมาได้เลยนะฮะ ว่าน่าจะเป็นเลทรุ่นแรกรุ่นเดียวนะครับ ของหลวงพ่อช้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เก็บได้พี่ ใส่ได้นะฮะ ดูสิ โอ้ อันนี้ทำไมเหนียวล่ะ เอาแล้ว เส้นสุดท้าย เส้นสุดท้าย อ้าว มาเล่นของกันหน่อย สาธุ ถ้าลูกได้เนื้อเงินนะ เอ่อ อืม เอาวันไหนดี วันที่ลูกว่าง ลูกจะไปที่วัดเลยนะครับผม นะฮะ ลูกจะไปไหว้พ่อรุ่ง รุ่งเรืองร่ำรวยเลยถึงวัด ขอเนื้อเงินให้ลูกที โอ้ย ชุบ ชุบทองอ่ะ โอ้โห อะไรเนี่ยอันนี้ ชึบ ชุบทอง โอ้ สิบแปด เค เลยนะ ลงยาขอบแดงอะ ชุบทอง สิบแปด เค ลงยาขอบแดงเลข เจ็ดศูนย์เจ็ด นะ เลขหามด้วย อ่า สวยนะ สวย ลงยาแดงนะ อือหือ นี่ครับ เลสรุ่นแรกและรุ่นเดียว ไหน ขอลองหน่อย ขอลองใส่หน่อย โอ้โห โอเคนะ สวยอยู่นะ สิบแปด เค นะ ชุบทอง สิบแปด เค เขาใส่กันยังไงลือ เดี๋ยวนะ เขาใส่กันยังไง อ๋อ เขาเสียบอันนี้เข้าไปเหรอ แล้วถ้าจะตัดสายต้องไปตัดยังไงล่ะเนี่ย ปึ๊บ อืม เฮ้ย พอดีอยู่นะ สำหรับมือผม ก็หลวมๆนิดนึง อืม ก็หลวมๆนิดหน่อย แต่ว่าโอเค สวยงาม จะได้ไม่ต้องตัดประเด็น ไม่งั้นก็ต้องตัดข้อ อาจจะเป็นข้อนี้ อาจจะต้องเป็นงานข้อนี้นึง อืม อ๋อ สวยงามนะฮะ นี่ครับ เลสรุ่นแรกรุ่นเดียวของหลวงพ่อช้างนะครับ วัดจุกเฌอนะฮะ แล้วเอาออกอย่างไร เอาออกไงอ่ะ อ๋อ กดเหรอ โอเค <laughs> โอเค โอ้โห ใส่ง่ายนะ ใส่ง่าย เอาออกง่ายนะครับ ใส่ง่าย เอาออกง่าย โอเคเลย สวยงามนะฮะ อู้ เพิ่งเห็น นี่ อันนี้มาแบบพิเศษ นี่มีเหรียญเสือด้วย โอ้ มีเลขโค้ดด้วยเหรอ เจ๋งอ่ะ เหรียญ เอ่อ เหรียญเสือนี่ไม่ได้มีทุก ทุก ทุก อันนี้นะ ทุก ทุกองค์นะฮะ ทุกเส้นครับผม สามเจ็ดสองเจ็ด ว้าว เหรียญเสือก็ลงยันด้วยอ่ะ เฮ้ย เจ๋งอ่ะ โชคดีจัง นี่ถึงไม่ได้เนื้อเงินแต่ก็ได้นี้ ก็ ก็ดีใจหน่อย <laughs> ดีใจขึ้นมาหน่อยนะครับ น่าจะอันนี้น่าจะดีสุดแล้วหรือเปล่า อันนี้น่าจะดีสุดแล้ว ถ้า ถ้าอิงตามอันนี้นะ ก็อันนี้ก็รายการที่หนึ่งสองห้า อันนี้รายการหนึ่งสองหกนะ ชุบเงินลงยาธงชาติกับชุบทองลงยาแดงนะครับ อันนี้น่าจะดีสุดแล้ว อันนี้ก็น่าจะเป็นเนื้อล่างๆนะผมนะ ใครอยากได้นะฮะ เนื้อล่างๆก็ ก็ทักมาได้เลยนะฮะ น่าจะถูกกว่าไปลุ้นเองนะพี่นะ <laughs> <laughs> น่าจะถูกกว่าไปลุ้นเองนะ เพราะว่าก็ตอนนี้ก็พันหกนะผม เออ ผมบอกเลย โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ ก็ฝากด้วยนะครับ เลสหลวงพ่อช้าง โอเค ไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ